สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม ทู P double M ในเกม Missing Hiker นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของ Second End นะครับ หรือว่าการจบในรอบที่สองนะครับ ซึ่งผมไปเช็คมาแล้ว มันมีหลายจุดจบจริงนะครับ ซึ่งต้องมาดูกันว่าเราจะได้ขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะประสาทกินนะครับ เริ่มเลยละกันนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับธันวาคมปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ สิบเอ็ดธันวานะครับผมพี่ชายกับผมอีธานหายไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว ผมไปปีนเขา อันนี้ข้ามเลยแล้วกันนะครับ ต้องไปลองดูอ่า first end นะครับผมแปลให้หมดแล้วนะครับ ไปสิ ไปไปไป ยาวยาวยาว ผมก็เลยไปตามหาเขาด้วยตัวเอง ไป ซึ่งมันจะมีจุดจบหนึ่งผมผมพีคมากเพื่อคิดว่ามันจะเล่นนะครับ แต่เรามาดูกันนะแล้วก็ขับรถไปอย่างนี้นะครับผม มันมีสอง สองอันที่ยังเหลือใน achievement นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นจุดจบของเรื่องนี้หรือเปล่านะ อืม ต้องลองดูก่อน ถ้าสมมติว่าผมขับ เออชนต้นไม้ไหมนะ แต่พวงมาลัยมันเร็วมากเลยคุณผู้ชม อ่ะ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 สัญญาณไม่ค่อยดี ส่วนมันคืออะไร ป้ายอะไร ทางแคบนะครับผม อีกห้ากิโล แล้วก็ระวังสัตว์ป่าด้วยนะครับ Nothing more ครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ละ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆของเรานะ อีกไม่นานแล้ว ขับไปอย่างเงี้ยชิวๆครับคุณผู้ชม ชิวจัดชิวเจ้ยโค้งมันหักศอกมากเลยเนี่ยดูดิ เกิน ขับไปครับขับไปน่าจะมีปั๊มน้ำมัน ขับไปเรื่อยๆครับ แต่รอบนี้เราจะไม่หักหลบแต้ม คุณตายจากอุบัติเหตุรถยนต์ แค่นี้เหรอ อ่ะ เริ่มใหม่ แค่นี้เลยเหรอ ขอร้อง อีธานหายไปจากบ้าน เข้าไปปีนเขา Red Mountain เขาจะกลับมาแล้วเมื่อวาน ผมก็เลยไปแจ้งตำรวจ ตำรวจบอกว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานมากพอที่จะตามหาเขาได้ ผมก็เลยไปตามหาเขาเอง แค่นี้ก็เอานะ เออ แจ๋วเกิน ผู้ชม อ่ะแต่ผมขี้เกียจขับรถอ่ะ เราตัดไปเอ่อตรงนู้นเลยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเจอกันตรงอ่าจุดเดินขึ้นเขาเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าผมก็จะขับไปก่อนนะครับอ่ะไปเจอกันตรงนู้นนะครับ let's go อาจารย์เอกลับมาแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหยาวจะจัดก็จะเป็นตรงนี้นะฮะอ่ะเราไปขึ้นเขากันเลยดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกเลยเลยว่าโคตรแจ๋วนะครับแล้วทำไมผมไม่ลองขับรถขึ้นเขาวะครั้งที่แล้วผมก็อยากเอารถขึ้นเขาไม่ใช่เหรอลืมลืมลืมยาวๆเลยได้ไหมไม่หรอกเดี๋ยวมองเลยว่าจะฉีดฉีดละสบายใจไม่ได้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 นะสวยอะไรกันช่วงนี้ผมจะเรียนเรียนผมว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรได้เดี๋ยวเอ้ยเหมือนจะไปได้แต่ว่าผมไม่เสียงว่ะก็เลยไปเลยไม่ใช่แบบนี้ไม่ต้องเจอกับวิธีการของเราแล้วนั่นวะก็เลยไปเลยนะแบบเดินรถเดียวไม่ได้อยู่แล้วนั่นเวอร์ว่ะไปได้ยังไอ้น้อยไอ้ยังผมหนาวแล้วผมต้องกางเต็นท์แบบนี้กางเต็นท์ตรงนี้ผมโคตรหนาวเลยหนาวผมไปมีคนร้องนะฮะผมคิดว่าผมได้ยินเสียงใครก็คนร้องไม่แน่ใจว่าเสียงจริงหรือว่าผมคิดไปเองผมจะตื่นไปดูเพื่อเป็นพี่ชายผมหาจุดมาร์คไม่เจอโอ้โหดัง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 อยู่ตรงนั้นแหละมันเดินไปทางอื่นได้ไหมสงสัยอันนี้สงสัยเฉยโอ้ได้นะแต่เราไปตรงนู้นดีกว่าเพราะว่ามันมี achievement อยู่นะครับตรงนั้นเลยยาวๆไปเราจะช่วยพี่ชายเราได้ไงวะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจ <laughs> เรามารู้กันดีกว่านะครับอย่าปิดเลย <laughs> ร้อนแมวคือผมไม่ได้กลัวหรอกคุณผู้ชมจริงไม่กลัวสบายมากแค่นี้แต่ปัญหาก็คือเกมนี้เราจะจบอย่างไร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 ฉีดไม่ใช้ดับ กระเป๋าอีซัน โอ้ยกระเป๋าไม่มีอะไรเลย ไม่มีของในนี้เลย อุ้ยเงินมันจะเจออะไรเปล่าวะ ไม่เอานะ กลับเต็นท์ดีกว่า กลับเต็นท์ได้ไหม เต็นท์เราอยู่ทางไหนนะ มันปะ เฮ้ย ไม่เข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วตาย <laughs> สปอยเลยแล้วกัน ผมเล่นไปแหละ ใครจะสำรวจบ้านก็สำรวจไปเลยนะ ผมจะลองเดินกลับมาที่เต็นท์ตัวเอง ทางนี้ไปไม่ได้ อ้าว เราต้องไปทางไหนอ่ะ โอ้ มันพาให้เราเดินไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มั้ง ทางเดินเท้า เต็นท์เราอยู่ไหนอะ เฮ้ย เต็นท์เราอยู่ไหน เฮ้ย หลง ผมหลงป่า คุณผู้ชม ผมหลงว่ะ มันให้เรากลับขึ้นถนนได้แสดงว่าต้องมีคีย์อะไรอยู่ข้างบนถนน แต่ตอนนี้ยัง ไม่แน่ใจ ตอนนี้ใช่ถนนเราหรือเปล่า เต็นท์เราอยู่ไหน นั่นไงเต็นท์ โอ้โห อู้นึกว่าจะไปเจอซะแล้ว ใจหายใจคว่ำหมด ซ้ายขวาไม่มีอะไรนะ เข้าเต็นท์ได้ไหม โอ้ย บังคับไม่ให้เข้าด้วย เอาแล้วไง เอาแล้วไง เออ ทีเนี้ยสนุกละ ยืดเยื้อพอเนี่ย โอ้โห รู้เรื่องเลย ยาวๆไป ยิ่งขึ้นไปสูงจะยิ่งอันตรายปะวะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยเพราะไม่เคยเดินถึง เพราะว่าไอ้คนในปั๊มบอกว่า มันบล็อกทางผม คนในปั๊มมันบอกว่าเอ่อ มีสัตว์ป่านะครับ แต่ปัญหาคือมัน มีกำแพงล่องหนผมไปไม่ได้ นี่ ตัน ตันตึก โหมันล็อกนี่หว่า หมอนี่ โอ้โห ไม่ให้ไปไหนนะครับ เราต้อง เข้าบ้านเท่านั้นนะ โอเคเป็นอันรู้กันนะครับให้เข้าบ้านโอลี่ เอ้โอลี่แบบโอลี่จริงๆ บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว <laughs> แล้วผมกดดันอะไรอ่ะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะอึดอัด เป็นอย่างหญิง มันตันไปถึงตรงไหนวะเนี่ย ยาวเลยบอก ยาว ยาวเลย ยาวเลยโอ้โห นี่ บล็อกรอบบ้าน เราต้องเข้าบ้านเท่านั้นนะ โอเค ก็ได้วะ นี่ก็จะมีเครื่องปั่นฟงเครื่องปั่นไฟ ในตู้เปิดได้ไหมไม่ได้ อันนี้มี ค้อนกับอันนี้ ขวาน มีด ตู้ แล้วคนมายังเฮ้ยค้างค้าง เฮ้ย ไม่เอานะเพื่อนอย่าพึ่งสิ มีกล้องกับนี่ ถ่ายรูปเต็นท์กับบ้าน นี่มาแล้ว แล้วออกไงอ่ะ ขวานเหรอ หยิบขวานได้ไหมหยิบขวานไปสู้มันได้ไหม ไม่ได้อีก เครื่องปั่นไฟก็เปิดไม่ได้ตู้ เราจะรอดจากมันไปยังไง อืม อืม อืมอุปกรณ์ตัวรอดมีไหม อืม อืม ไม่มีเลยจริงๆไม่มีเลย มันจบสำนีบอ โอ้ เออหน้าต่างออกได้ปะวะ ไม่ได้ด้วย หน้าต่างมีทางเดียวปะ ทางเดียวด้วย โซ่ใช้บ่ได้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ อะไรน้ำมัน รูป ตู้ ตู้ไม่มีอะไรเลย ฟืน นี่ก็ตู้ ตู้นี่ก็ไม่มีอะไร เนี่ยมันไม่มีอ่ะ มันต้องออกอ่ะ ออกแล้วก็เป็นไง ก็โดนไงล่ะ เออ ถือมีดซะด้วยนะเขาอ่ะ ตุย ตุยตามพี่ชายไป มันไม่ มันจะจบยังไงวะ คือเราจะไปช่วยพี่ยังไง รู้ รู้สึกว่ามันจะมีทาง มันต้องมีทางแหละ เอาง่ายๆ แต่ว่า แต่เหมือนกับว่า เราไม่มีอาวุธหรอ คือต้องไปหาอาวุธถูกไหม เออ เออว่ะ ต้องไปหาอะไรมาจากตรงไหนรู้เปล่าวะ เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า เออ นี่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวก็ไปลองดูอีกทีแล้วกัน ถือว่าวันนี้มาเก็บ achievement ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้จบแล้วนะครับผม ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะครับผม แล้วก็หวังวิ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนในสุดท้ายนี้ โอ้ ลิ้นผมพันกันขอโทษ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ